สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะก็ยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านนะมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นสูตรเลขชนนะครับ เลขชนนะครับก็เป็นเด่นบนนะ อันนี้เป็นเด่นบนนะครับผมนะเลขชนนะครับผมนะมาได้ทั้งหลักร้อยนะครับหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะทุกท่านแล้วก็ลองจับไปดูแล้วกันนะครับ ว่าชนกับเลขของท่านหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็มีอยู่ 2 สูตรเนาะที่จับมาชนกันนะครับสถิติประมาณ 4 งวดนะครับผมนะ4งวดนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับผมนะพฤษภาคม 2565 นะครับโอเคนะครับ ชนนะครับ เด่น บน ชนเด่นบน 16 นะครับ คม 65 นะครับผม เดี๋ยวมาลองจับสูตรกันนะครับ ก็เป็นสูตรที่เราคำนวณไว้แล้วนะครับ แล้วก็เราลองมาจับชนกันเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่างวดนี้เนี่ยว่าจะชนเลขอะไรนะครับ ก็ชนกับของท่านหรือเปล่านะครับ เลขที่จะทำมาให้นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะคิดจากสถิติย้อนหลังนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ไม่สนับสนุนเนาะให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ผมทุกท่านนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสำหรับสูตรแรกนะครับสูตรแรกเนี่ยเราใช้เป็นหลักแสนนะครับ ผมนะที่นำมาบวกกัน 2 ครั้งเนาะ แสนบวกแสนนะครับผมนะบวกหลักหมื่น1ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10บน 6 ครั้งนะครับ บวกหลัก10บน 6 ครั้ง แล้วก็บวก9คงที่นะครับ ผมคณะสำหรับสูตรที่1นะฮะ ส่วนสูตรที่2นะฮะ สูตรที่2เนี่ยนะครับเราใช้เป็นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยกัน3ครั้งนะครับ ผมนะตรงนี้นะครับ แล้วก็บวก9คงที่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะทุกท่านนะก็เราใช้เป็น ตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ เราใช้เป็น0บวก0บวก6นะครับ แล้วก็บวก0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 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ ก็จะได้เป็น6เนาะทุกท่านเนาะ6ตรงนี้บวกด้วย9คงที่นะครับ6ตรงนี้บวกด้วย9คงที่ก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น15นะครับ15เราใช้เลข5มาวางไว้เลยนะครับผม5บวกด้วย1คงที่ได้เป็น6นะครับ6บวกด้วย1คงที่ได้เป็น7นะครับผมนะก็จะมีเลข3ตัวนะทุกท่านนะที่เราจับมาชนกันนะครับ5 6 7นะครับ5 6 7นะครับสำหรับงวดสูตรแรกนะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับเราจะเป็น6นะครับผมนะนำมาบวกกัน3ครั้ง6 1 6 6 2 12 6 3 18นะฮะ18บวกด้วย9นะครับ18บวกด้วย9ได้เป็น27นะครับผมนะ27เราใช้เลข7มาวางไว้เลยนะครับ7ตรงนี้บวกด้วย1คงที่ได้เป็น8นะ8ตรงนี้บวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะครับอย่างงวดนี้นะครับเลขที่ชนกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเลข7นะครับผมนะเลขชนกันเนี่ยเป็นเลข7นะครับเลข7นะครับผมนะอันนี้ชนกันตัวเดียวนะครับชนกันตัวเดียวนะครับ อย่างงวดนี้เนี่ยครับงวดนี้เลขที่ออกเดี๋ยวเป็น867นะครับ867 867นะครับสำหรับ3ตัวบนนะงวดนี้นะครับเข้าเป็นหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนะครับผมที่เข้าไปนี่นะครับ ชนกันนะครับผมนะอันนี้เป็นเลข7นะครับที่ชนกัน ส่วนสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยงวดที่2นะครับเราใช้เป็น7บวก7บวก3นะ7 1 7 7 2 14นะครับ14บวกด้วย3ได้เป็น17นะฮะ17บวกด้วย0 6ครั้งก็ได้เป็น17 17บวกด้วย9นะครับ17บวกด้วย9คงที่ได้เป็น26นะครับ26เราใช้เลข6มาวางไว้เลยนะว่านะ6บวกด้วย1คงที่ได้เป็น7นะครับ7บวกด้วย1คงที่ได้เป็น8นะฮะ ถัดมาตรงนี้นะครับผมโอเคทุกท่านสักครู่นะครับผมลืมเขียน9คงที่นะครับตรงนี้เราใช้เป็น3บวก3นะครับ3 1 3 3 2 6 3 3เป็น9นะครับ9บวก9เนี่ยเป็น18นะครับผมนะ18นะครับเราใช้เป็น8นะครับบวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะ9บวกด้วย1คงที่นะครับผมนะได้เป็น0นะครับผมนะอย่างงวดนี้นะครับเลขที่ชนกันนะครับเลขที่ชนกันเนี่ยก็จะมีเป็นเลข8นะครับผมนะเลขเดียว เลข8นะครับผมนะงวดนี้ออกเป็นอะไรเอ่ยนะครับ618นะครับผมนะ618นะครับ618ก็เข้าเป็นหลักหน่วยอีกแล้วนะครับ2งวดแล้วนะฮะที่เข้าเป็นหลักหน่วยนะครับผมนะสถิติ4งวดนะครับผมนะเลขชนสูตรนี้นะ โอเคนะครับถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่3นะครับเราใช้เป็น9นะครับทุกท่านนะ9 1 9 9 2 18นะครับ18บวกด้วย7นะฮะ18บวกด้วย7ได้เป็น25นะครับผมนะ25บวกด้วย1 6ครั้งนะครับผมนะ25บวกด้วย1 6ครั้งได้เป็น31นะครับ31นะครับบวกด้วย9คงที่นะ31บวกด้วย9คงที่ ถูกไหม <laughs> ถูกเนาะ31บวกด้วย9คงที่นะครับผมได้เป็น40นะครับ40เราใช้เลข0มาวางนะฮะ0บวกด้วย1คงที่นะครับ0บวกด้วย1คงที่ได้เป็น0บวกด้วย1คงที่ได้เป็น1นะครับ1บวกด้วย1คงที่ได้เป็น2นะครับผม ถัดมานะครับถัดมางวดนี้นะครับผมนะงวดนี้ก็ สูตรที่2เนาะเราใช้เป็น7นะครับผมนะบวกกัน3ครั้ง7 1 7 7 2 14 7 3เป็น21นะครับ21นะครับผม สักครู่นะครับ21บวกด้วย9นะครับ21เนาะ21บวกด้วย9ก็ได้เป็น30นะครับผมเราใช้0มาวาง0บวกด้วย1คงที่ได้เป็น1 1บวกด้วย1คงที่ได้เป็น2นะครับงวดนี้นี่ชนกันหมดเลยนะครับผมนะ1 0 1 2นะครับ0 1 2นะฮะงวดนี้นี่ชนกันหมดเลยนะ0 1 2นะครับอย่างงวดนี้ออกเป็น9นะครับ1 9ก็ ชนกันทุกสูตรเลยนะครับเพราะว่าเลขเนี่ยคำนวณมาเหมือนกันนะฮะแต่เลขที่เข้าเนี่ยเป็นเลข1นะครับผมก็ยังเข้าอยู่แต่เข้าเป็นหลัก10นะทุกท่าน นะครับถึงจะชนกันถึงจะ ชนกันหมดนะครับแต่ก็เข้ากันอยู่เนาะเนี่ยครับ ได้เลข1นะครับเป็นหลัก10ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดนี้นะครับเป็นงวดที่4นะครับงวดที่4เราใช้เป็นนะครับ3 3บวกกัน2ครั้งเนาะก็ได้เป็น6นะครับ6บวกด้วย9ได้เป็น15นะครับ สักครู่นะครับ ได้เป็น15นะครับ15บวกด้วย5 6ครั้งก็ได้เป็น30เนาะ15บวกด้วย30ได้เป็น45นะครับ45บวกด้วย9นะครับ45บวกด้วย9ได้เป็น54นะครับ54เราใช้เลข4มาวางไว้เลยนะทุกท่านนะ4บวกด้วย1คงที่นะครับได้เป็น5นะ5บวกด้วย1คงที่ได้เป็น6นะครับ ถัดมานะครับถัดมาเราใช้เป็นสูตรที่2นะครับเราใช้เป็น9นะครับที่นำมาบวกกัน3ครั้งนะ9 1 9 9 2 18 9 1 9 9 2สักครู่นะครับพูดผิดพูดถูกสักครู่นะครับ โอเคนะครับ9 1 9 9 2 18 9 3เป็น27นะครับ27บวกด้วย9อีกทีนะครับได้เป็น30 30 36นะฮะ36นะ36เนาะ9 1 9 9 2 18 9 3 17 9 4 36อ่ะถูกแล้วนะครับ36เราใช้เลข6มาวางไว้เลย6บวกด้วย1คงที่นะครับได้เป็น7นะ7บวกด้วย1คงที่ได้เป็น8นะครับก็งวดนี้นะครับเลขที่ชนกันเนี่ยจะมีแค่เลขเดียวนะครับเป็นเลข6เป็นเลข6นะครับที่ชนกันอย่างงวดนี้เลขที่ออกเป็น6นะ4 2นะครับ6 4 2เลขที่ชนกันก็เป็นตรงนี้นะ เป็นเลข6นะฮะงวดนี้นี่จะมาเป็นหลักร้อยนะครับอันลืมวง งวดนี้นี่มาเป็นหลักร้อยนะครับงวดนี้แปลมาเป็นหลักร้อยนะก็มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับผมนะจากสถิติเนาะลองจับไปดูแล้วกันนะฮะท่านใดที่มีเลขเด่นอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะทุกท่านนะ โอเคเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้นี่เป็นงวดประจำวันที่16นะพฤษภาคม2565นะครับงวดนี้ ก็รางวัลที่1นะครับก็ ลองหาจับหลักแสนหลักสิบหลักหน่วยกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับรางวัลที่1จะเป็นของใครนะครับจะอยู่ภาคไหนนะครับอันนี้เป็นสูตรแนวทางนะครับเป็นเลขเด่นชนนะทุกท่านนะ ก็ลองจับดูนะครับลองจับดูโอเคเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตรงนี้นะครับเราใช้เป็นเลข6นะฮะที่มาบวกกัน2ครั้ง6 1 6 6 2 12นะฮะบวกด้วย5คงที่12บวกด้วย5นะครับได้เป็น17นะครับผมทุกท่านนะ17บวกด้วย0นะครับได้เป็น17 17บวกด้วย9นะครับผม17บวกด้วย9 17บวกด้วย9 17ได้เป็น26นะครับผมนะ26นี่26เราใช้เลข6มาวาง6บวกด้วย1คงที่ได้เป็น7นะ7บวกด้วย1คงที่ได้เป็น8นะครับผม ถัดมานะครับสูตรที่2เราใช้เป็น5นะครับที่นำมาบวกกัน3ครั้งนะ5 1 5 1 5 5 2 10 5 3เป็น15นะครับ15บวกด้วย9นะครับ15นะครับผมนะบวกด้วย9นะครับได้เป็น20สักครู่นะครับ15บวก9ได้เป็น20 24นะครับ24 24นะครับ4บวกด้วย1คงที่ได้เป็น5นะครับ5บวกด้วย1คงที่ได้เป็น6นะครับผมนะอย่างงวดนี้นะครับเลขที่ชนกันเนี่ยนะครับเลขที่ชนกันเนี่ยก็จะเป็นเลข6นะครับผมนะเลขเดียวนะฮะ นะครับผมนี่นะครับเป็นเลขเดียวนะที่ชนกันนะครับผมนะ2 เลขนี้ไม่ชนเนาะ เป็นชนเลขเดียวสำหรับเลขเด่นนะครับเด่นบน ชนนะครับผมนะ ขออภัยครับ นี่นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับผมนะเด่นชนเนี่ยลองจับไปดูนะครับเป็นเลข6นะครับผมนะชนกับเลขของท่านหรือเปล่านะครับท่านชอบหรือเปล่านะครับลองจับดูได้นะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะย้อนหลังนะครับผมนะเป็นแนวทางนะฮะใครที่ชอบก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กันด้วยนะครับนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะกลับมาทำสูตรให้แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไว้ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะครับผมนะลาไปก่อนนะฮะทุกท่านนะสวัสดีทุกท่านนะครับ